จริงๆแล้วเวลาที่เราคบกับคนที่ฐานะที่ต่ำกว่าเราผู้หญิงเนี่ยเป็นเพศที่ที่ขี้สงสารใช่ป่ะเวลาที่ผู้หญิงสงสารผู้ชายอ่ะ ก็จะเป็นความผูกพันอีกแหละ มันมันได้ใจจังแมนมันได้ใจผู้ชายขยะเพราะว่า ถ้าเขาทำตัวน่าสงสารผู้หญิงจะรู้สึก คือรู้สึกดีกับเขา บางคนก็รู้สึกผิดแล้วถ้าฉันแบบเลือกคนอื่นไม่ใช่เลือกเขาเขาก็น่าสงสารนะเขาไม่ได้มีเงินเยอะแล้วถ้าฉันทิ้งเขาเขาจะเอาอะไรกิน เราสงสารผู้ชาย คุณฟังนะ จิตวิญญาณของผู้ชายคืออะไรยิ่งใหญ่ เป็นผู้ชายปกป้องผู้หญิงเขาต้องการให้ผู้หญิงเห็นว่าเขาเป็นแบบนี้ค่ะ ยิ่งแบบ ผู้หญิงชมเขาพี่ยิ่งใหญ่พี่สุดยอดพี่ประสบความสำเร็จพี่กล้ามใหญ่พี่ตัวใหญ่พี่เป็นสุภาพบุรุษ นี่คือการ cheer up ผู้ชายนี่คือการเพิ่มพลังผู้ชายแบบ หนูอยากได้อะไรลูกหนูอยากกินอะไรอยู่อยากไปเที่ยวที่ไหนพี่พร้อม support หนูผู้ชายเขาต้องการแบบนี้แต่ถ้าคุณเห็นผู้ชายแบบโอ๊ยน่าสงสารจังเลยแล้วเขาจะเอาอะไรกินแล้วบ้านเขาจะกินยังไงแล้วถ้าเขาไม่ได้คบกับฉันแล้วเขาจะหาเงินยังไงปกติเขาจะมาหาเงินกับฉัน เขาภูมิใจไหมกับการเป็นผู้ชายของคุณแบบนี้ เขาภูมิใจไหมอะ ดังนั้นไม่สงสารเราอย่าไปสงสารผู้ชายแบบนี้นะ หน้าที่เราคือแบบฉันรู้ว่าคุณทำได้ ลุกขึ้นมา สอนลูกผู้ชายกับสอนลูกผู้หญิงไม่เหมือนกันจริงไม่จริงสอนลูกผู้ชายลุกขึ้นมาลูกลูกผู้ชายไม่ร้องไห้ลุกขึ้นมาเด็กผู้ชายวิ่งล้มอ่ะ เฮ้ยเป็นผู้ชายหรือเปล่าลุกขึ้นมาไม่ร้องลูกโตขึ้นหนูต้องปกป้องแม่ปกป้องน้องโอเคไหมครับ ผมไม่ร้องครับโอเคลูกผู้ชาย ยกเว้นมันจะโตเป็นตุ๊ดลูกเว้นลูกเว้นลูกเว้นลูกชายเราจะเป็นลูกสาวลูกผู้หญิงสอนต่างกันถูกไหมลูกผู้หญิงแบบหนูสวยจังเลยค่ะโอ๊ยไม่เป็นไรนะลูกแบบว่า อย่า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 คันเข่าเยอะลูกเดี๋ยวเข่าด้านลูกไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวโตไปไม่สวยค่อยๆลุกลูกไหนเป็นแผลตรงไหนลูกอย่ามีแผลเป็นแผลเป็นไม่ได้นะลูกลูกผู้หญิงกับผู้ชายไม่เหมือนกันจริงป่ะ ขนาดเราสอนเด็กผู้หญิงเด็กผู้ชายเราสอนไม่เหมือนกัน ผู้ชายต้อง ไม่ร้องลูกไม่ร้อง เพราะเราต้องให้ผู้ชายดูแลผู้หญิงแต่ยุคนี้ทำไมอ่ะสมัยผู้ชายจะต้อง มาทำตัวน่าสงสาร ผมไม่มีเงิน ผมรักคุณนะแต่ผมไม่มีเงินผมอยากดูแลคุณนะแต่ผมไม่มีปัญญา ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวหนูไปหาพี่เองเดี๋ยวหนูไปหาพี่เดี๋ยวหนูไปปกป้องพี่เองค่ะไม่เป็นไรผู้หญิงตัวเล็กๆก็ทำได้ค่ะแล้วยังไงเราไม่ต้อง ยุคนี้อ่ะมันเสมอภาคกันอยู่แล้ว เหรอ อย่าเจ็บปวดทีหลังนะ อย่าเจ็บปวดทีหลังนะฉันบอกให้อย่ามานั่งร้องไห้กับฉันแล้วบอกว่า แม่ทำไมผู้ชายอ่ะเขาไม่ดูแลหนูเลยทำไมเขาอ่ะต้องให้หนูดูแลตลอดเลยอ่ะหนูให้เขาหนูต้องโอบเขาตลอดเลยแม่หนูก็เจ็บปวดกับการงานหนูก็ปวดหัวอยู่แล้วหนูจะมานั่งโอบผู้ชายอีกอ่ะแม่ อย่านะ อย่านะคะ ไม่โอนะคะเจอ Lady May ไม่โอนะคะ level up ด่วนค่ะลูกผู้ชายมีหลายระดับมีหลายเกรดนะคะมีหลายระดับมีหลายเกรด อย่าจมอยู่กับผู้ชายที่ เขาเกรดต่ำกว่าเราเราควรหาคนที่เท่ากันหรือว่ามากกว่า